ครับวันนี้ก็มาซ่อมแก้อาการขับไปมันดังกึกกึกกักกักนะครับ ตามที่เช็คดูนะครับ เครื่องยนต์ก็เงียบสนิทนะครับ แต่ก็ พอมาก้มดูด้านล่างนะครับ ก้มดูด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่า สเกิร์ตหลังนะครับ เนี่ยมันขาดมันหลุดนะครับ จากที่ เนี่ยนะครับหลุด แล้วก็ท่อไอเสียนะครับ เนี่ยกึกกักกึกกักครับ ตกหลุมนิดๆหน่อยๆก็ดังนะครับ บางทีมันไม่ได้ เสียที่โช้คหรือลูกมงลูกหมากอะไรต่างๆนะครับ ช่วงล่าง บางทีเราต้อง ก้มดูด้านล่างครับเนี่ย ตัวนี้ก็ขาด พอดีตัวเดิมนะครับ มันจะเป็นลักษณะ กิ๊บพลาสติก กิ๊บพลาสติกแบบนี้นะครับเนี่ย 10-20 ปีนะครับมีโอกาส ขาดหลุดนะครับ บางทีต้อง ก้มดูด้านล่างนะครับเนี่ย อันนี้ผมปูเสือก้มดูด้านล่างนะครับ ก็เห็นเป็นท่อไอเสียนะครับ ที่ มันหลวมนะครับ หลวม เนี่ยครับ หลวมแบบนี้เลยเดี๋ยวโยกให้ดู ขับไปเสียงดังแน่นอนนะปึ๊กกักกักนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลัง พวกรถเก๋งรถอะไรที่ ติดมานะครับ อายุอานาม 10-20 ปีนะครับ ขึ้น มีการครับกรอบแล้วก็เสีย อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ ไม่ใช่พลาสติกละจะดาม เป็นเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ย ผมจะดามมาจุดนี้เลย ปกติมันจะเป็นพลาสติกตัวนี้ ที่ต่อมาจากที่นี้ แต่ที่นี้มันขาด ก็เลยจะดามเพื่อที่จะ มันไม่ให้มันดังกลึกลักกลึกลักทำเนี่ย แบบนี้ ก็จะใช้เหล็กดามเดี๋ยว ขอเวลาสักครู่นะครับ ตัดตกแต่งเหล็ก ใช้แทนพลาสติกพวกนี้นะครับหรือใช้จะ ซื้อเป็นกิ๊บตัวแบบนี้มาตัวละไม่กี่บาทนะครับ ก็สามารถแปลงได้นะครับ ให้มันแน่น เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งหาน็อตหาอะไรเดี๋ยวก็ประกอบเสร็จจะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้วิ่งเข้าซื้ออะไหล่ในตัว จังหวัดตัวอำเภอนะครับ ผมก็เลย เปลี่ยนพลาสติกเป็นแบบเหล็กหาสกรูหาอะไรใช้แทนนะครับ นี่ครับหาที่ได้เดี๋ยวจะแปลงใส่ให้ชมนะครับ นี่นะครับคลิปตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ ใครจะซื้อมาใช้ใหม่ก็ได้นะครับ หูตัวนี้ก็ขาดแล้ว หรือใครจะแปลงเป็น ตัวรัดแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวรัดที่เป็นเหล็กแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีผมแปลงครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับค้ำเพราะว่าหูตัวนี้มันขาดแล้ว ใช้เหล็กรูแทนเลย เดี๋ยวมาชมกัน นี่นะครับ ดามไปเลยเหล็กย่อมดีกว่าพลาสติกอยู่แล้ว นี่เลยครับค้ำมาจุดนี้จุดนี้ แล้วก็ยึดน็อตให้ตึงให้แน่นนะครับ หาเบอร์ 8กัน 8นี่เลย แล้วก็ เอาให้แน่นเลยครับนี่ขันให้แน่นเลย ก็จะเป็นอันอยู่แน่นตึงนะครับเดี๋ยวขันแป๊บหนึ่งนะครับวางกล้องแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้เราก็ได้ขันน็อตตึงแน่นแล้วนะครับเนี่ย2จุด แล้วก็เป็นการค้ำไปในตัวนะครับก็ดีกว่า ที่เป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับพวกน็อตพวกนี้ให้หมดนะครับตรงไหนมีปัญหาก็จับยึด ให้หมดนะครับ จะใช้ กิ๊บที่เป็นพลาสติกก็ได้นะครับเนี่ยอย่างจุดนี้นะครับเนี่ย ถ้าไม่มีก็สรรหาน็อตหาเกลียวหาได้นะครับรัดเอาไว้นะครับ หรือง่ายๆ cable tie นะครับรัดไปเลยรูดไปเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว จะทำตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากซ่อมรถเองนะครับ นี่ครับ cable tie ก็มีหลายรุ่นหลายแบบหลายขนาดนะครับเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยสุดๆเลยนะครับเนี่ยรุ่นใหญ่ เป็นเปี้ยนะครับ หรือใครไม่ชอบเป็นพลาสติกก็เอาเป็นแบบเป็นเส้นเหล็กเลยก็ได้ครับเนี่ย รัดไปเลยนะครับ ผมเอาขนาดพอดีเผื่อตัดทิ้งได้ด้วยนะครับ นี่นะครับพยายามเช็คแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดจุดนี้ น็อตไม่มีครับเนี่ย ก็เลย ใช้ cable tie หรือหนวดกุ้งนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ นี่นะครับตัดเข้าไปก็ตัด ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เรียบร้อย ครับแน่นทุกจุดนะครับพยายาม สังเกตดูน็อตแต่ละจุดแต่ที่ถ้ามันขยับเขยื้อนนะครับ ก็ทำให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวท่อนะครับท่อ เนี่ยต้องแก้ไขนะครับงั้นเสียงดังนะครับขับไปกลักกลักกลักเหมือนรถ นี้ช่วงล่างพังช่วงล่างเสียงอันเดียวกันเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรหลวมต่างๆนานานะครับเช็คให้หมด ตอนนี้ก็แน่นขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเปี้ยนะครับ ไล่ให้หมดเลยนะครับ สามารถปรับใช้กับรถได้ทุกรุ่นนะครับที่ ไปติดสเกิร์ตมานานๆหลายปีนะครับ อีกข้างหนึ่งผมก็จะใช้คลิปเหล็กตัวนี้เลยนะครับแทน พวกนี้นะครับ หาอุปกรณ์ที่เรามีนะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่เน้นใช้งานให้มันอยู่แน่นนะครับอยู่ด้านล่างไม่มีใครก้มไปมองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ เสียตังค์นะครับเรามีอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ ในบ้านนะครับใช้พวกนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ ผมจะทำเป็นแบบนี้เลยนะครับใช้เหล็กแทนพวกคลิปพลาสติกนะครับ แล้วก็ cable tie ใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อยู่นะครับ เดี๋ยวพับนี้มาตรงนี้อีก ยิงแต่เจียวนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เหล็ก แทนพวกคลิปพลาสติกต่างๆนะครับ นี่ครับพวกนี้หลุดก็ใช้ cable tie ธรรมดาของเรานะครับ ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่ามันไม่แพงนะครับ ตัดทิ้งก็ได้เลย ใส่ใหม่ก็ได้นะครับ ซื้อมาเป็นพวงเลยครับ นี่ครับซื้อมาเป็นห่อๆเลยครับ ราคาแค่ไม่กี่บาทนะครับ หลักสิบ ใส่เสร็จ ถ้าอยากเอาออกก็ตัดทิ้งได้นะครับ เนี่ย ก็มีหลายขนาดหลายแบบให้เลือกครับ นี่ครับจากที่มันหลวมๆ แล้วก็รัดให้มันแน่นให้มันตึงครับก็อยู่แล้วก็ตัดหนวดทิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ตัด หนวดทิ้งครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เล็งดูทุกจุดนะครับ ที่มีรูมีที่ยึดน็อตคล้องอะไรครับ จะใส่ 2-3 เส้นก็ได้ครับ ผมใช้เส้นเดียวก็อยู่นะครับ เผื่อตัดทิ้งด้วย แล้วก็ใส่ใหม่ก็ง่ายนะครับ เนี่ย ที่เหลือก็เนี่ยผมพับแบบนี้ก็ ไม่ขยับอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ขยับมาตรงนี้ก็ไม่ได้ ขยับไปข้างหน้าก็ไม่ได้ครับเนี่ย จะพับให้สนิทก็ได้ครับเนี่ย ที่เหลือผมจะทำท่อนะครับเนี่ย ท่อมันหลวมครับเนี่ย ขี่ไปมันจะดังปัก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 นะครับเนี่ย จากสิ่งที่มันหลวมนะครับ จะเก็บ ยึดให้มันดีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็สามารถปรับใช้ได้นะครับเนี่ย อันนี้ให้ดูทะเบียนนะครับ กับรถทุกรุ่นนะครับ ที่ เป็นกระบะเป็นเก๋งเป็นอะไรที่ติดสเกิร์ตแล้วมีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจุดพวกนี้ก็ต้องหาจาระบี หาสนงสนิกใส่นะครับ ฉีด บังก็ดีนะครับเพราะว่ามันขึ้นสนิมนะครับ บางทีตั้งแต่ออกมายังไม่เคย service เคยซ่อมนะครับเนี่ย นะครับฉีดได้หมดเลยนะครับเนี่ย โอเคเรียบร้อย ไฟจะ เปลี่ยนเป็นหลอดไฟซิ่งด้วยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ หลอดไฟซิ่งผมก็มีหลายสีอยู่นะครับเนี่ย สั่งมาแล้วครับ มีหลายๆสีเลยครับเนี่ย ใช้แทนพวกนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะมาไล่เปลี่ยน ไล่บัตรเปลี่ยนให้หมดนะครับ ชอบสีไหนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ครับสำหรับหลอดตัวนี้ครับจะเป็นหลอดส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดออกนะครับถ้ามันติดขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับเราก็เช็ดออกมันรู้สึกว่ามันดำนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหลอดใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย เป็นหลอด LED นะครับแจ่มๆไปเลยนะครับ เดี๋ยว จะลองติดตั้งดูตรงป้ายส่องทะเบียนนะครับ แล้วก็ไล่เปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED อะไรนะครับ ถ้าหลอดไหนดำก็เปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ ขาดอะไรก็เปลี่ยนใช้ตัวใหม่ไปเลยนะครับ นี่ครับไฟสองป้ายทะเบียนผมก็ติดไปเรียบร้อยเป็น LED อย่างสวยเลยนะครับ เนี่ย พอดีกลางวันนะครับกลางวันมันเลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กลางคืนจะสว่างจ้าเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ท่อไอเสียที่มันโยกกึกกักกึกกักนะครับ ผมก็ใช้ สลิง ไปไหนเนาะ ใช้สลิงไปเบรกจักรยานครับเนี่ยรัดไปเลย ใช้เชื่อมก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะตัดไป เวลามัน service ก็ตัดทิ้งได้เป็น สลิง เดี๋ยวตัดโซ่ให้คันนี้ก่อน
นะครับ
ทำอะไรนะตัดโซ่บ่
มันขาดสุด
โอ้โซ่ขาดเดี๋ยวซ่อมโซ่เนาะ เดี๋ยวทำให้